เดีย
ខ្ញុំ
I love you. I love you.
I love ภาษาไทย
Come on. Come on. Come on.
Yeah.
ฉันดีใจที่ได้รู้จักคุณ
Come on. Come on.
អាយ
You match match come on match.
ដល់មកដល់មកអីទៅ
Come on. Come on.
លឿន come on.
เอ๊
លឿន
ฉันเป็นกระดูกและคุณก็ถอดหน้ากากออก
ชอบเป็นกระดูกฉันเป็นกระดูกI love number 1 2 3 you come on I เยอะแบบโอเคแบบ 1 2 3
ถ้า one គេរាប់1 2 3ចាំថោកគ្នា Yeah.
โอเคโอเคโอเค
One.
อ่ะดึงโอเค you โอเคโอเคอ่ะ
ដល់មក
1 2 3 come on.
Yeah.
โอเค thank you.
Yeah.
โอเคครับทุกคนเดี๋ยววันนี้พี่การจะไปไลฟ์แกล้งคนในแอปไดโนเสาร์อีกใครที่อยากจะตามมาดูก็ไปกดดาวน์โหลดแอปไดโนเสาร์จากลิงก์หน้าโปรไฟล์ที่ตอกโหลดเสร็จแล้วเข้าไปค้นหาพี่การในแอปไดโนเสาร์ ID เบียร์ป๋องเจอกันเย็นนี้ครับทุกคน
มาเลยมาไอ้